เราอยากจะบอกว่าเงินนะคะเรียกว่ากระแสเงินสดคือเลือดที่หล่อเลี้ยงกิจการของท่านเหมือนเลือดที่วิ่งอยู่ในร่างกายของท่านเลยไม่แตกต่างกันในโลกทุกวันนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นต่างๆมากมายโดยเฉพาะยิ่งสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วตอนนี้นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าต้นตอของปัญหาอยู่ที่ไหนเราเข้าใจในงบการเงินก็จะสามารถทำให้ท่านเนี่ยพัฒนาปรับปรุงกิจการของท่านหรือว่าสุขภาพของธุรกิจท่านเนี่ยได้เป็นอย่างดีมากขึ้น สวัสดีค่ะนี่คือรายการอ่านงบจบในตอนนะคะการเงินไม่ใช่เรื่องยากถ้าท่านอยากจะเข้าใจค่ะ จิรยงอนุมานราชทนนะคะที่ปรึกษาทางการเงินค่ะเราก็อยู่ในอาชีพเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะแล้วก็ปรับโครงสร้างทางการเงินนะคะทำซื้อขายกิจการเนี่ยมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ กว่าปีแล้ว สิ่งหนึ่งที่ประสบเห็นเป็นประจำเลยนะคะก็คือธุรกิจโดยเฉพาะยิ่ง เอส เอ็ม อี ของพวกเราเนี่ยนะคะเจ้าของกิจการเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องการเงินเนี่ยไม่เยอะ แล้วบางทีก็ไม่อยากจะเข้าใจด้วยซ้ำเพราะรู้สึกมันเป็นเรื่องยากมันเป็นเรื่องไกลตัวก็เคยเจอเอ่อบางท่านนะคะบอกว่าโอ๊ยพี่แต้วผมโง่มากเลยเรื่องการเงินผมไม่รู้เรื่องเลยอะตกลงมันยากมากๆเลย จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่เอ่อ perception หรือว่าความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันยากหรือเปล่านะคะมันก็เลยปิดกั้นความสามารถหรือว่าปิดกั้นสิ่งที่มันควรจะต้องได้รับการรู้นะคะดังนั้นเนี่ยต้องอยากจะให้ ทุกๆท่านเนี่ยนะคะเปิดใจแล้วก็มาลองฟังกันนะคะว่างบการเงินเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะอย่างที่เต้าบอกเต้าขอยืนยันว่างบการเงินไม่ใช่เรื่องยากถ้าท่านอยากจะเข้าใจค่ะก็วัตถุประสงค์ในการจัดทำรายการอ่านงบจบในตอนนะคะแล้วก็ช่องของ Money Shabu ของเราเนี่ยนะคะก็คืออยากที่จะเล่าให้ท่านฟังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะโดยที่เป็นสไตล์แบบที่เต้าเล่าแล้วก็ไม่ได้ยากมากนะคะแต่ก็คือท่านสามารถฟังไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็อาจจะมีความเข้าใจเรื่องของการเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นอาวุธในการที่ประกอบในการทำธุรกิจของท่านนะคะบางทีมันก็จะมีความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่องบการเงินเนี่ยแตกต่างกันนะคะก็คือว่าทำปีละครั้งก็พอเอาไว้ยื่นภาษีเต้าเคยเจอเจ้าของกิจการหนึ่งนะคะแล้วเต้าก็เล่าให้เขาฟังแล้วก็พูดคุยกันแล้วเขาก็บอกว่าโอ๊ยผมไม่เห็นจำเป็นต้องรู้เรื่องการเงินเลยพี่แต้วผมแค่ปีหนึ่งผมทำมาใช่ไหมผมก็ส่งให้นักบัญชีผมก็จ้างนักบัญชีเขาปิดภาษีเพราะปิดใช่ไหมแล้วก็ปิดงบมาใช่ไหมแล้วก็เอาไปส่งสรรพากรไงแล้วก็จบ เต้าก็เลยถามเขาว่าแล้วเขาไม่อยากรู้จริงๆหรอว่าไอ้ปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตกลงแล้วสิ่งที่นักบัญชีทำแล้วส่งให้เขาทั้งๆที่เป็นกิจการของเขาเองเนี่ยมันถูกหรือเปล่าแล้วเราเป็นเจ้าของกิจการเองเราอุตส่าห์ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจสารพัดแรงเนี่ยในกิจการของเราแล้วท่านไม่อยากรู้สักหน่อยนึงเหรอว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่ทุ่มเทไปเนี่ยมันได้เป็นรายได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็เป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นเท่าไหร่เป็นกำไรเท่าไหร่มีกระแสเงินสดจริงๆแล้วเท่าไหร่มีหนี้สินที่เราต้องจ่ายชำระเนี่ยเท่าไหร่อย่างไรถ้าเกิดท่านรู้ท่านจะสามารถจัดการได้ดีขึ้นท่านจะสามารถเจรจาต่อรองได้อย่างดีขึ้นนะคะเพราะท่านจะรู้ว่าตกลงแล้วเม็ดเงินในกระเป๋าท่านเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายนะคะเรื่องของความสำคัญของงบการเงิน intro วันแรกก่อนนะคะเราก็จะพูดคุยกันเรื่องของงบการเงินนะคะก็คืองบการเงินเนี่ยมันจะเป็นงบเป็นรายงานอย่างหนึ่งที่ค่ะที่จะพูดถึงเอ่อเหตุการณ์ของธุรกิจของท่านสามรูปแบบ รายงานอันแรกเป็นรายงานที่พูดถึงสุขภาพของท่านเหมือนเวลาที่ท่านไปเอ่อโรงพยาบาลเอ่อไม่ทราบว่าท่านไปตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดที่โรงพยาบาลเมื่อไหร่คะ ลองตอบกันดูนะคะเหมือนกับเวลาที่ท่านปิดงบการเงินนะคะมันก็จะเป็นผลตรวจสุขภาพณจุดเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นผลตรวจสุขภาพณวันที่สามสิบมิถุนายนก็จะออกผลออกมาเนี่ยสำหรับณวันที่สามสิบมิถุนายนถ้าเกิดว่าเป็นผลตรวจสุขภาพวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะงบดุลก็จะเป็นเฉพาะของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมมันจะไม่ได้บอกข้อมูลของวันที่สามสิบธันวาคมหรือวันที่หนึ่งมกราคมนะคะจะบอกเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมแต่ส่วนใหญ่ในเนื้อในเนี่ยก็น่าที่จะคล้ายๆกันนะคะงบที่สองนะคะคืองบกำไรขาดทุนนะคะก็จะบอกถึงเรื่องของความสามารถในการทำมาหาได้ของธุรกิจของท่านในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คืองบกระแสเงินสดนะคะก็จะเป็นงบที่เป็น reflection นะคะหรือว่าเป็นภาพสะท้อนพฤติกรรมของท่านนะคะในการที่ทำมาหาได้นะคะพฤติกรรมในการลงทุนแล้วก็พฤติกรรมนะคะในการจัดหาเงินของท่านค่ะ ในส่วนของตัวประโยชน์นะคะในการวิเคราะห์งบการเงินอันนี้เนี่ยต้องเอาประโยชน์เนี่ยมาให้ท่านดูนะคะว่าสมมุติว่าถ้าเรามีตัวอย่างนะคะด้านซ้ายเนี่ยตัวอย่าง A นะคะถ้าถ้าเกิดว่าท่านอาจจะทำรวบๆทำงบการเงินแบบรวบๆตัวอย่าง A เนี่ยก็จะบอกว่าด้านซ้ายนะคะว่ารายได้ร้อยหนึ่งต้นทุนเจ็ดสิบกำไรขั้นต้นสามสิบแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงรายละเอียดนะคะว่าคำว่ารายได้มายังไงต้นทุนคืออะไรนะคะกำไรขั้นต้นคืออะไรนะคะเดี๋ยวจะลงไปรายละเอียดในคลิปต่อๆไปนะคะแต่ถ้าเอาอันนี้มาเทียบให้เห็นประโยชน์ก่อน ด้านขวาเนี่ยก็คือตัวอย่าง B นะคะตัวอย่าง B เนี่ยจะเหมือนกับทางด้านซ้ายเลยเพียงแต่ตัวอย่าง B เนี่ยถ้าเราเข้าใจงบการเงินแล้วเราสามารถจะ break down หรือว่าทำรายละเอียดนะคะในส่วนของตัวสินค้าที่เราขายเช่นบริษัทเนี่ยจะมีสินค้าเสียสามแบบนะคะคือ เอ บี ซี แล้วเรารู้ได้ว่าสินค้า A เนี่ยรายได้เท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่กำไรขั้นต้นเท่าไหร่อัตรากำไรขั้นต้นซึ่งก็คือเอากำไรขั้นต้นไปหารด้วยรายได้เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถรู้เลยได้ว่าแทนที่จะรู้แบบรวมๆว่าเออบริษัทเรานะมีอัตรากำไรขั้นต้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถ break down ลงไปรายสินค้าได้ท่านจะดูรายละเอียดได้เลยว่าอ๋อสินค้าประเภทไหนนะที่จริงๆแล้วอ่ะมันทำกำไรให้เราเนี่ยได้มากขึ้นท่านอาจจะบอกว่าโอ้ยไม่เห็นจำเป็นต้องทำรายละเอียดนี้เลยผมก็รู้อยู่แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนรู้นะคะบางทีมันก็ไม่ใช่นะคะและยิ่งถ้าเกิดว่าท่านรู้แค่เราๆไม่ได้มีเอกสารที่ลง record อย่างชัดเจนไม่ได้ลง detail รายละเอียดนะคะในส่วนของต้นทุนให้ครบนะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าใจปีปีหนึ่งท่านก็ผ่านไปท่านก็จะเจอเป็นแบบตัวอย่าง A แล้วแถมไอ้คนที่ปิดตัวอย่าง A ดันเป็นนักบัญชีข้างนอกอีกต่างหากนะคะ ท่านก็จะไม่สามารถจะวิเคราะห์ได้ แต่ถ้าเกิดท่านมีเหมือนตัวอย่าง B ท่านจะสามารถเจรจาต่อรองแล้วก็คิดถึงว่า เอ้ย ส่วนประกอบของในไตรมาสนี้เราจะขายสินค้า A สินค้า B หรือสินค้า C อะไรมากอะไรน้อยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็การตั้งราคาเป็นอย่างไรได้โดยง่าย ท่านจะเห็นไหมว่ามันแตกต่างกันเนาะ สมมุติว่ามันไม่ใช่สินค้า A สินค้า B สินค้า C แต่เราเป็นกิจการที่มีสาขา A B C สาขา หนึ่ง สอง สาม แล้วเราสามารถจะปิดงบออกมาของแต่ละสาขาได้โดยง่าย ท่านก็จะสามารถ manage หรือว่าจัดการนะคะ การดำเนินงานของแต่ละสาขาได้อย่างชัดเจน ท่านจะรู้ได้ทันทีว่า อ๋อ สาขาที่มันน่าจะมีปัญหานั่นคือสาขา C แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ปิดงบการเงินอะไรเลย ปีปีหนึ่งท่านก็รวมๆอยู่ดูแต่ตัวอย่าง A ด้านซ้ายท่านจะไม่เห็นไง แล้วท่านก็จะจัดการธุรกิจของท่านได้ช้า สมมุติว่าถ้า C เนี่ยมันกินกำไรของบริษัทไปเห็นเห็น C เนี่ยมันมีอัตรากำไรขั้นต้นติดลบแปลว่ายิ่งทำ C ต่อไปเรื่อยๆ ยิ่งหายนะ เพราะฉะนั้นอย่ากระนั้นเลย ถ้าเกิดว่าเราสามารถจะ break down รายละเอียดอย่างนี้ได้ ท่านก็สามารถที่จะ manage โดยการอาจจะตัดสาขา C ออกไป หรือว่าจะพัฒนาสาขา C อย่างไรได้ไง แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีรายละเอียดตรงนี้ท่านจะรู้ไหมอะปีปีหนึ่งส่งมาแล้วก็นักบัญชีปิดมา ก็เท่ากับตัวอย่าง A ด้านซ้ายก็ไม่รู้อะไรเลย ท่านก็ไม่สามารถจะกลับตัวได้ทันยิ่งโลกในสมัยนี้เนี่ยมันเป็นโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง อย่างที่ท่านเห็นเมื่อ สาม ปีที่แล้วเราอาจจะยังไม่มี เอ ไอ ไม่มี ChatGPT อะไรเข้ามานะคะ มันเหมือนมาอย่างกับคลื่นสึนามิ ท่านควรจะต้องมีการปรับตัวเร็ว ปรับตัวไปให้สอดคล้องกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป กระแส เอ ไอ เข้ามาเราต้องทำความเข้าใจเรื่องของ เอ ไอ แล้วเอาเข้ามาในธุรกิจของเราไหม เราควรจะต้องมีการปรับตัวอะไรหรือเปล่าในส่วนของการทำจัดการงบการเงินที่ดีก็จะเป็นส่วน part หนึ่งและเป็นส่วนสำคัญต้องขอเรียนยืนยัน ที่จะช่วยท่านในการจัดการธุรกิจของท่านได้นะคะ ถัดมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นเหตุของปัญหาเนี่ยเราก็จะสามารถหาทางแก้ไขได้อย่างชัดเจนนะคะ อาทิเช่น สมมุติว่าถ้าเกิดว่าท่านปิดงบการเงินแบบลวกๆรวมๆพี่บัญชีที่เราไปจ้างเขา แล้วเขาก็ปิดมาด้านซ้ายแบบตัวอย่าง A นะคะ ก็คือรายได้ต้นทุนกำไรขั้นต้นอัตรากำไรขั้นต้น กับอีกแบบหนึ่งด้าน B เราเนี่ยเข้าใจแล้วในรายละเอียดของเอกสารของเรา เราอาจจะปิดงบเองได้ แล้วเราก็ส่งให้ auditor ข้างนอกเนี่ยเข้ามาดู ซึ่งอันนั้นเป็นวิถีทางที่ควรจะทำเป็นวิธีการที่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่ง ก็คือเราเนี่ยมีความสามารถมีนักบัญชีเจ้าของเองมีความสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของบัญชีการเงินเอาระดับ basic พอท่านไม่ต้องลงบัญชีเองนะคะ ท่านไม่มีความจำเป็นต้องทำอย่างนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าท่านอ่านแล้วท่านเข้าใจแล้วท่านชี้ประเด็นปัญหาได้ว่าเอ้ยตรงนี้มันไม่น่าใช่นะ ตรงนี้มันมันไม่ถูกนะ แล้วท่านสามารถคาดการณ์ได้ว่าเฮ้ยไตรมาสหน้าเนี่ยออเดอร์จะมาตรงเนี้ยเราต้องมีเงิน รองรับเนี่ยไว้ถึงขนาดไหนนะคะเพราะว่าบางทียอดออเดอร์มาแล้วเราต้องมีเขาเรียกว่าเงินทุนหมุนเวียนในกิจการเพิ่มมากขึ้นถ้าไม่งั้นเราจะไปสั่งของซึ่งเราต้องจ่ายเงินไปก่อนล่วงหน้าเนี่ยแล้วกว่าจะได้ขายของได้ดีปรากฏว่าเงินจมลักษณะนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงถ้าเกิดว่าท่านไม่มีความเข้าใจตรงนี้เลยหายนะในธุรกิจท่านอาจจะมานะคะแต่ถ้าเกิดท่านเข้าใจต้องขอยืนยันว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะท่านสามารถจะทำความเข้าใจได้แล้วก็จะสามารถทำให้ธุรกิจของท่านปลอดภัยและเติบโตได้ด้วยนะคะตัวอย่าง B นะคะอย่างเช่นเราก็จะบอกว่าถ้าเราปิดงบมาแล้วงบนั้นถูกต้องปีที่หนึ่งนะคะตัวเลขเป็นอย่างที่โชว์ในหน้าจอปีที่สองเนี่ยปรากฏว่าต้นทุนพลังงานมันเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่งนะคะจากสิบเป็นยี่สิบนะคะเพราะฉะนั้นอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยนะคะก็จะลดลงจากตัวเลขนี้จะเห็นได้ว่าการลดลงนี้เนี่ยท่านสามารถจะวิเคราะห์งบการเงินได้เลยว่าอ๋อ ไอ้ที่มันลดลงนี่นะมันไม่ได้เป็นวัตถุดิบแล้วว่ามันไม่ได้เป็นที่พนักงานนะแต่มันเป็นเรื่องของพลังงานนะพอเรารู้เหตุของปัญหาว่าเอ้ยปัญหามาจากต้นทุนพลังงานเราก็จะสามารถจะพุ่งเข้าไปแล้วก็จัดการที่ตัวต้นตอของปัญหานั้นได้ว่าแล้วเราจะทำยังไงให้ต้นทุนพลังงานของเราเนี่ยมันลดลงได้นะคะอันนั้นก็ไปแก้ไขกันไปอย่างที่บอกท่านจะเห็นได้ว่าบริษัท A กับบริษัท B ความสามารถในการแก้ไขปัญหาก็น่าจะแตกต่างกันนะคะ ถัดมานะคะก็ประโยชน์ของการวิเคราะห์งบการเงินได้นะคะก็อีกอันนึงนะคะก็คือแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที ถ้าเกิดท่านเนี่ย มีแต่ตัวเลขรวมๆเช่นเคยตัวอย่าง A ลูกหนี้การค้าปีที่หนึ่ง ยี่สิบ ปีที่สอง สามสิบ ตัวอย่าง B ปรากฏว่าเต้าเนี่ย break down มาได้ชัดเจนนะคะว่าลูกหนี้การค้าที่ยังไม่เกินกำหนดชำระอย่างเช่นสมมุติว่าเขาบอกบอกว่าเอ่อกำหนดชำระของเราเนี่ยไม่เกินสามเดือนแล้วมันยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้เกินกำหนดชำระก็แสดงว่าลูกหนี้เนี่ยเรายังมีคนที่ลูกหนี้การค้าคืออะไรลูกหนี้การค้าก็คือคนที่เขารับของเราไปแล้วแต่ว่าเขาอะยังไม่ได้จ่ายตังเราเราก็จะเรียกเขาว่าลูกหนี้การค้านะคะโดยที่ลูกหนี้การค้าเนี่ยเราก็จะมีสัญญากับเขาไว้เช่นเอออ่ะโอเคอีกสามเดือนมาจ่ายตังนะห้ามเกินกว่านี้นะหรือว่าอีกสองเดือนมาจ่ายตังห้ามเกินกว่านี้นะหรือว่าอีกหนึ่งเดือนมาจ่ายตังห้ามเกินกว่านี้ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า credit term ที่เราให้กับลูกหนี้การค้านะคะก็อันนี้เนี่ยในรายละเอียดตัวอย่าง B เนี่ยก็จะเล่าให้ฟังนะคะเป็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าท่านสามารถจะ break down ใน detail ได้ว่าเอ่อถ้ายังไม่เกินกำหนดชำระเท่าไหร่นะคะเกินกำหนดชำระไปแล้วนะคะแต่ว่าน้อยกว่าสามเดือนเนี่ยเป็นเท่าไหร่เกินกำหนดชำระนะคะ สามถึงหก เดือนเนี่ยเป็นเท่าไหร่เกินกำหนดชำระเนี่ยหกเดือนเป็นเท่าไหร่ลูกหนี้การค้าทั้งหมดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ท่านก็จะเริ่มรู้แล้วก็เข้าใจได้แล้วว่าอ๋อถ้าเกิดว่ามันเกินกำหนดชำระหกเดือนนี่มันใครนะแล้วตกลงแล้วระยะเวลาโอกาสในการที่เราจะได้เงินจากเขาเนี่ยยังมีมากน้อยแค่ไหนจะต้องไปตามเก็บยังไงหรือว่าเราต้องเรียกเขามาทำสัญญาทยอยผ่อนจ่ายเราไหมหรืออะไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่ามี detail ดีกว่าไม่มีเยอะมากนะคะสุดท้ายนะคะถ้าเกิดว่าตัวอย่าง C นะคะตัวอย่าง C เนี่ยก็จะอันนี้แทนที่เราจะทำงบนะคะเป็นตัวเลขรวมๆเป็นปี กว่าจะเห็นกว่าจะตามได้เนี่ยมันช้า อย่างกรณีของบริษัทจดทะเบียนทั้งหลาย หรืออีเวนว่าจริงๆเราก็สามารถทำได้นะคะ เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองจะเป็นงบรายเดือนก็ได้ เป็นงบรายไตรมาสก็ได้ ตัวอย่างเนี้ยต้องทำมาให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะปิดงบรายไตรมาส ท่านจะสามารถตามได้ทัน ท่านไม่ต้องรอหนึ่งปีแล้วก็ค่อยมารู้ข้อมูลไง ท่านสามารถตามได้ทันตั้งแต่สิ้นไตรมาสแล้วว่าเอ้ยตัวเลขเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง แทนที่ท่านจะต้องรอหนึ่งปี ท่านก็พุ่งไปจัดการปัญหาท่านได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ก็จะบอกได้ว่าจากตัวอย่างนี้เนี่ยท่านก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเทียบกันระหว่างบริษัท A บริษัท B บริษัท C นะคะ บริษัทไหนที่สามารถที่จะมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีมากกว่ากัน ท่านก็คงตอบได้ใช่ไหมคะ ว่าก็น่าจะเป็นบริษัท C แน่นอน เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยมันเยอะกว่ามากนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าท่านสามารถที่จะทำรายละเอียดเข้าไปและวิเคราะห์งบการเงินได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็จะทำให้ท่านแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีค่ะ โดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนะคะ เปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกินนะคะ สถานะของคู่ค้าของท่านก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเร็วเช่นกันนะคะ ดังนั้นท่านก็ควรจะมีความรู้ความสามารถ และก็ความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีค่ะ ประโยชน์ของการวิเคราะห์งบการเงินก็คือรู้เขารู้เรานะคะ ถ้าเกิดว่าท่านอ่านงบการเงินเป็นนะคะ แล้วก็ท่านมีบริษัทคู่แข่งของท่านที่เขาปิดงบการเงิน เช่น อาจจะอยู่เป็นกิจการประเภทเดียวกัน แต่เขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ท่านสามารถจะเข้าใจงบการเงินของเขาได้เลยนะนะคะ สามารถจะรู้ข่าวรู้เราได้นะคะ เปรียบเทียบกับบริษัทอื่นๆในอุตสาหกรรมได้นะคะ ว่า เอ้ย ตัวเราเนี่ย เอ่อ ตอนนี้เนี่ย เบนช์มาร์กในอุตสาหกรรม หรือว่าที่เทียบเคียงในอุตสาหกรรมเข้าไปถึงไหนแล้วแล้วตัวเราอยู่ประมาณใดบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เปรียบเทียบกันได้นะคะ ทำให้รู้ว่าทำไมคู่แข่งเนี่ยมีกำไรมากกว่าเรา มันด้วยเหตุใดนะคะ ทำไมสัดส่วนโฆษณาหรือว่าตัวรายละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารของเราเนี่ย มันถึงได้สูงกว่าคู่แข่งมากขนาดนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็ทำไมการใช้เงินทุนหมุนเวียน ซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้าๆถัดๆไปนะคะ ต้องจะเล่าให้ฟังว่าเงินทุนหมุนเวียนคืออะไรนะคะ เขาเนี่ยมีความสามารถในการจัดหานะคะ ในส่วนของตัวเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยได้ดีมากกว่าเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็จะสามารถพอจะทราบได้ เราจะสามารถทราบจุดอ่อนจุดแข็งแล้วก็โอกาสของธุรกิจได้ ถ้าเกิดว่าท่านอ่านงบการเงินเป็นนะคะ สุดท้ายนะคะ ต้องอยากจะย้ำอีกทีนึงนะคะว่าถ้าเกิดเราอยากจะเข้าใจเรื่องอะไร อย่าเพิ่งปิดใจว่า เอ้ย เราไม่รู้ เราไม่มีปัญญา เราไม่เข้าใจหรอก มันไม่อย่างนั้น มันไม่มีนะคะ การเงินไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าท่านอยากจะเข้าใจนะคะ แล้วก็หวังว่าท่านก็จะนำความรู้นะคะ แล้วก็คำอธิบายของแต้วนะคะ ไปใช้ประกอบ การดำเนินธุรกิจของท่านทำให้ธุรกิจของท่านบริหารจัดการธุรกิจของท่านได้อย่างราบรื่นชัดเจนนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีมากยิ่งขึ้นแล้วก็มองเห็นโอกาสในอนาคตในการเติบโตแล้วก็ทำให้ธุรกิจของท่านยั่งยืนได้นะคะถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับช่องของ Money Shabu นะคะธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องยากถ้าท่านอยากจะเข้าใจค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ